เปิดหัวละมุดครับวันนี้ นะครับหัวละมุดที่ทำไว้ครับ เปิดหัวผลไม้รวมครับ ครับผม ที่ทำไว้ครับผม หัวตาลครับ นะครับ หัวตาลแตกมันครับ เปิดหัวกล้วยครับผม ทำไว้ครับนะครับ หัวกล้วยครับผม เปิดหัวขนุนที่ทำไว้นะครับผม หัวขนุนครับ นี่ครับหัวผลไม้รวม เอาทุกหัวมารวมกันนะครับอย่างละครึ่งโลครึ่งโล เป็นผลไม้รวมนะครับผม ใส่ถัง แล้วใส่ถุงผูกไว้ ปิดฝาให้สนิทครับครับผม แค่นี้นะครับ ครับผลไม้รวม